ณขณะนี้ครับทางอัยการสูงสุดเนี่ยมีคำสั่งฟ้องพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงครับผู้ถูกกล่าวหาที่หนึ่งกับพวกรวมแปดคนตามมติของทางปปช ในส่วนของทางคุณเพิ่มพูนชิดชอบนะครับซึ่งณขณะนี้ท่านดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการนะครับผู้ถูกกล่าวหาที่สิบเอ็ด โดยคณะกรรมการปปชเนี่ยมีมติส่งเรื่องให้ผู้บังคับบัญชาซึ่งณขณะนี้เนี่ยก็คือนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินครับ โดยทางปปชเนี่ยมีมติส่งเรื่องให้ผู้บังคับบัญชาที่มีอำนาจในการแต่งตั้งถอดถอนเพื่อดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าโดยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดมาตราที่หกสิบสี่ทีนี้ก็ต้องมาดูนะครับว่าทางท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะว่าอย่างไรบ้างในกรณีนี้เนาะอืม โดยก่อนหน้านี้เนี่ยพรรคก้าวไกลเขาก็ออกมาเคลื่อนไหวนะครับแต่ว่าก็เงียบไป